เอาละครับก็กลับมาพบกับผมดีโน่อีกครั้งนะครับ ก็วันนี้หลังจากที่เราไม่ลงคลิปมานานมาก นานมาก ก็ทางร้านก็ส่งตัวนี้มาให้ผม review นะฮะ ก็คือตัว vg g tdศูนย์เก้า แบบ Starter ก็คือ เอช เอส นั่นเอง ก็ผมจะมา review ของข้างในแล้วก็ skill ของการ์ดทุกใบนะฮะ เอ๊ะ ทุกใบเหรอ promo อาจจะดูก่อนว่ารู้เทคหรือเปล่านะฮะ แต่การ์ดใน deck ก็จะแปล skill ให้หมดแล้วกัน ก็มาดูภายนอกกันก่อนดีกว่าปึ๊บขั้นแรกก็ นี่นะฮะ ก็จะเป็นโคโน่ตอนตอนโตแล้วนะฮะ ก็คือของภาคใหม่นั่นเอง ก็คือภาคอ่า next อ่าข้างในก็จะมี อ๋อ promo ว้าว เกรดหนึ่งขี้โกงเป็น promo อ่ะเนี่ย ก็แต่ก็อย่างที่รู้นะฮะว่าผมไม่ได้เล่น deck เกียร์ก็ไม่ได้เปิดบล็อกนู่นบล็อกนี่อะไรละช่วงนี้ แล้วก็อนาคตไม่รู้ เดี๋ยวต้องคุยกับร้านดูด้วยว่าร้านเขาจะให้เรามา review หรือเปล่า ก็มีกล่องมีสลิป มีแต้มพลัง แล้วก็มีเคสตัวเก็บก็คือตัวนี้นะฮะ เอาละอ๋อแล้วก็ความพิเศษของบล็อกนี้คือมันจะมีปั๊มทองให้ ซึ่งจะสุ่มให้สองใบข้างใน นั่นเอง ก็มาดูกันว่าจะได้ตัวไหนนะฮะ ขั้นแรกก็หยิบมาดูทีละอย่างแล้วกัน กล่องค่อนข้างจะเหมือนทั่วไปแหละ ก็เป็น sleeve รูปโคโน่นะฮะ ใส่ vanguard นั่นเอง เสร็จแล้วก็มีกล่องสำหรับภาค G ก็คือกล่องที่เป็นไซส์ใหญ่ หลังจากปรับให้ใส่ G unit ได้สิบหกใบแล้ว ขนาดกล่องก็เลยต้องเพิ่มขึ้นนะฮะ ไม่งั้นจะใส่ไม่ได้ โอเค แล้วก็มีชึบ อ่า ก็คือเป็น promo ตรงนี้เป็น promo ก็มี G Guardian Text ก็แกะเนาะ โอเค เอฟเฟกต์ของ G Guardian ก็เป็น G Guardian ตัวแรกที่ของเกียร์ที่ถูกทำออกมานะฮะ เคยอยู่ลงใน เอฟ ซี นั่นเอง ก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง skill ของ G Guardian อันนี้โอ้ง่ายมากฮะ เวลาใช้ปุ๊บ เมื่อลงช่อง Guard Circle Guardian Circle เอา normal unit กับ trigger unit หนึ่งอย่างละหนึ่งใบในหลุม ใน drop zone เนี่ย กลับเข้า เข้าใต้ deck หรือเปล่า กลับ deck อะแล้ว shield อันนี้จะบวกอีก ห้าพันเออ กลับเข้าใต้ deck ไม่ต้องสับด้วย เยี่ยม ตัวนี้ไม่รู้ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวใหม่ มีเกี่ยวกับ สิบสอง ราศีนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงอีกทีแล้วกัน ตัวนี้ก็เป็นตัวเกียร์หนึ่งขี้กงเกียร์นั่นเอง จีเบกหนึ่ง ถ้าตีพลังบวกสี่พัน ถ้าตัวนี้บวกพลังสี่พัน เอากับใต้ deck แล้วก็ คือ Time Leap เอาเกรดศูนย์ลงมาในสภาพเลนนะฮะ แต่เทคนี้ก็เทคที่จำจำมาไม่ได้ไม่ได้อ่านก็เลยไม่แน่ใจนะว่าถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่เดี๋ยวเทคข้างในจะอ่านนะฮะ เพราะตะกี้เป็นของเก่า อันนี้ก็จะมี First Guide สำหรับมือใหม่ ก็จะมีสอนวิธีเล่นนะฮะ คนที่อ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็ใช้อ่านตอนไอ้นี้ได้ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ Playmat โอเค โอเค Playmat สีแดงล้วน ข้างหลังก็จะเป็น โอ้ เป็นประวัติอะไรพวกนี้ก็มีคอมโบใน ที ดี โอเค ตรงนี้เรียบร้อย ต่อมาก็มาดูที่ตัวเด็กกันเลยดีกว่า โอเค ไม่มีอะไรแล้ว อ่า ตัวแรกก็เป็น โคโนเจ็ตดากอน G นะฮะ ก็คือ ตัวนี้จะเป็นคนละตัวกับโคโนเจ็ตดากอนทั่วไปที่เคยอยู่ในบล็อกเก่านะฮะ ก็จะมีชื่อ G ตามมา เอฟเฟกต์ก็เปลี่ยนไปด้วย เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์บนบอกว่าใน turn ของตัวเอง ทุกๆ อ่า จะบวก ห้าพัน พลังจะบวก ห้าพัน ตาม อ่า การ์ด ทุกๆ สองใบที่หงายหน้าอยู่บน G Zone นะฮะ แล้วก็พวก พวกที่มี อ่า type สิบสอง ราศีอ่ะ จะได้รับพลังบวก หนึ่งพัน ด้วย โอเค มาเปิดดูเลยแล้วกันเนาะ ก็จะมีอย่างละสองใบนั่นแหละ ชึบ ก็ซื้ออันนี้กับ ที ดี อีกหนึ่งกล่อง ก็จะเล่นได้เลยนะฮะ แป๊บหนึ่งฮะ โอเค มาต่อกัน ก็เป็นโคโนเจ็ตสองตัว ตัวหนึ่งฟอย อีกตัวหนึ่งก็ไม่ฟอย ตามปกติของ ที ดี นะฮะ ต่อไปเป็นเกรดสี่ตัวใหม่นั่นเองที่อยู่ในบล็อก โอเค เกรดสี่ตัวนี้ มีเทคบอกว่า หลังจากที่มันตีเสร็จ หลังจากจบการต่อสู้ที่มันโจมตี vanguard เนี่ย เราสามารถจ่าย cost ได้ก็คือสามารถ counter blast หนึ่ง ถ้าทำเลือกเกรดหนึ่งหรือมากกว่าที่หงายหน้าอยู่ใน blind zone ของคุณ นำขึ้นมือหรือ call ลง rear guard circle โอเค ก็ไม่มีคอมเมนต์นะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่น deck เกียร์ แต่ก็น่าจะสู้พวกของเก่าๆยังไม่ค่อยได้อยู่นะ อันเนี้ย มันก็ดูเก่งดีหรอก อ๋อใช่ลืมไป ฟอยล์มันจะมาแค่สองตัวแรกก็คือไอ้ next stage กับไอ้ตัวนั้น แล้วใจข้างในจะมีปั๊มทองอีกสองใบมั้งเท่าที่ได้ยินมา ตัวนี้โคโนะแฟงไทเกอร์ G เทคบอกว่าเป็นเทค auto นะ G เบรกหนึ่ง เมื่อจบการต่อสู้ที่ตัวนี้โจมตีที่ vanguard เราสามารถจ่าย cost ได้ วิธีการจ่าย cost คือ soul blast หนึ่ง แล้วก็เลือก อ่า rear guard ตัวอื่นหนึ่งใบ เอาไป blind โอเค blind ก็คือการเอาออกนอกเกมนะฮะ แล้วก็ถ้าถ้าทำเนี่ย ถ้าจ่าย cost ไปแล้วเนี่ย ให้ ให้เราเลือก เราเป็นคนเลือกนะฮะ rear guard ของอีกฝ่ายที่อยู่คอลัมน์เดียวกับ unit นี้ และฝ่ายตรงข้าม put unit ให้เอากลับไปใต้ deck นะฮะ ให้เลือก unit อ๋อ คือมันอยู่ rear ก็ได้ เพราะงั้นเทคนี้คือมันโจมตี van แล้วก็เอาตัวที่อยู่แถวเดียวกับมันเนี่ย ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกลับใต้ deck ได้ โอ้โอ้เทคน่าสนใจ soul blast ด้วยโซไอวิธีใช้ง่ายมากเลย เราเอาเกรดหนึ่งที่อยู่ข้างหลังตัวมันไปบลายก็ได้ ตัวนี้น่าจะเรียกว่าเก่งแหละ ต่อมา ไหนดูเทคสิ เกรดสาม อ้าว ตัวเทคโง่นี่เอง ก็คือ เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard พลังบวก สี่พัน จนจบ turn แล้วเมื่อตัวนี้ลงที่ rear guard ฮะ คือเมื่อตัวนี้ลง rear guard ฮะ ตัวนี้เกรดจะลบสองจนจบ turn ก็คือจากเกรดสามจะกลายเป็นเกรดหนึ่งนั่นเอง เอเหลือไว้ใช้กับ combo พวกนั้น โอเค แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค มาต่อกันถึงไหนแล้วเนี่ย อันนี้แปลแล้ว ต่อไปวานิลาไม่ต้องแปล ไม่มีเทคนะฮะ พลังหมื่นอย่างเดียว ต่อไปเป็นเกรดสอง ตัวนี้ เป็นลิงนะเนี่ย โคโน โคโนครอมังกี้ โอ้โห ก็ เออตะกี้ไม่ได้แปลชื่อนี่นะ อันนี้โคโนครอมังกี้นะฮะ ก็ เทคบอกว่าถ้าตัวนี้ลงที่ช่อง rear guard แล้วมีคุณมี การ์ดที่แบบชื่อ Zodiac Time Beast เนี่ย เป็น vanguard สามารถจ่าย cost ได้ถ้าทำพลังตัวนี้บวก ห้าพัน แล้วจนจบ อ่าพลังบวก ห้าพัน จบ turn ก็คือ counter blast หนึ่งแล้วบวก ห้าพัน ก็ถือว่าเป็นเทคไม่เก่งนะ ผมว่าไม่เก่งนะ อืม Zodiac Time Beast นี่รู้สึกมันจะ อ๋อ มีแค่ใบเดียวด้วย Zodiac Time Beast เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น type ของมันนะฮะ ซึ่งจะดูที่ตรง นี้ นี่จะเขียนว่า สิบสอง นักษัตร ต่อไปเป็น เกรดสองนะฮะ เป็นโคโนบีบัฟฟาโลนะก็คือ ควายนั่นเอง เออฮะ ตัวนี้ ถ้ามีเกรดสามหรือมากกว่า ที่มี Type Zodiac Time Beast อยู่ที่ vanguard เนี่ย ตัวนี้พลังบวก สองพัน ก็คือตัวตี หมื่นหนึ่งพัน เกรดสองตี หมื่นหนึ่งพัน โง่ๆนั่นเอง ก็จะมีสี่ใบเลย ว้าว ต่อไปเป็น ตัวนี้ไม่ใช่ Zodiac Time Beast นะฮะ ตัวนี้เป็น เป็นเกียร์ธรรมดา ก็คือ เทคบอกว่า เมื่อ Intercept ชิลบวกหมื่น บวกหมื่นนะ ก็กลายเป็นหมื่นห้านะ โอ้ ก็ อ๋อ ก็ทั่วไปแหละ ให้มาสอง ตามปกติ บางคนก็ใส่นะ แต่บางคนก็ไม่ใส่ วานิลา ชื่อ อ่านชื่อให้ก็ได้ ชื่อ โคโนแดช พิคารี พิชิคารี พิชิคารี อ๋อ คือตัวอะไรอ่ะ ไม่มีเทค ต่อไป โอ้ เดี๋ยว สามใบเหรอ อืม มีแววว่า ปั๊มทองสองใบ อาจจะเป็นตัวนั้นเหรอ ต่อไปเป็นตัวนี้ก็คือ โคโนเอทอส อ่ะ แจ็คโก้ อืมฮึ เทคบอกว่าเมื่อตัวนี้โจมตีที่ vanguard ถ้า vanguard เราเป็น Zodiac Time Beast ตัวนี้พลังบวกสี่พัน วู้ ฮู้ เกียร์หนึ่งตีหมื่นหนึ่งพันอีกแล้ว หมื่นหนึ่งพันเลยเหรอทำไมขี้โกงจัง แค่เกียร์หนึ่งตีหมื่นเมื่อก่อนก็โกงแล้วนะ นี่ตีหมื่นหนึ่งพันเลยเหรอ ก็คือตีเข้า van เลยนะ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งตีเกียร์สามเข้า แต่ต้องติด G break หนึ่งนะฮะ อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่ง ต่อไป ตัวนี้ก็ไม่ใช่ Zodiac Time Beast นะฮะ ตัวนี้เป็นธรรมดา เป็นเผ่าเกียร์ เกียร์รอย ชื่อ Steam Sniper Asma เอ่อ ลิ้นพัน ก็ตัวนี้ฮะ อู้ เทคใช้ตอน Time Leap นั่นเอง ขออ่านแป๊บนึง จนเมื่อจบ Battle ที่ตัวนี้ boost ให้ vanguard เราสามารถจ่าย cost ได้ การจ่าย cost ก็คือ soul blast หนึ่ง แล้วก็เลือกการ์ดหนึ่งใบจากบนมือเราทิ้งมือ ก็คือเลือกหนึ่ง soul blast เราทิ้งมือหนึ่งฮะ ก็ถ้าทำ Time Leap ตัวนี้ให้ call ตัวต่อมาที่เกรดบวกหนึ่งก็คือเกรดสอง จาก deck อือฮึ จนเมื่อจบ turn อ่า เอา unit ที่ call กลับเข้าใต้ deck แล้วก็เอาตัวนี้ call กลับลงมาที่เดิม โอเค เทคจีเบกหนึ่ง เทคล่างนะฮะ บอกว่าเมื่อตัวนี้ลงมาที่ rear guard จาก blind zone ก็คือ Time Leap มานั่นเอง สามารถจ่าย cost ได้ก็คือ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งอืม cost มันแพงไปหน่อย อันนี้มีสามใบ ยังไม่เห็นนะฮะว่าปั๊มทองสองใบคืออันไหน รู้สึกตัวแรกหน้าสุดจะไม่นับนะ เท่าที่จำได้ ตัวนี้เป็นสิบสองราศีนะฮะ เป็นโคโนชาร์ตยูนิคอนโอ้โห ยูนิคอนเป็นสิบสองราศีได้ไงเนี่ย ก็ Zodiac Time Beast นะฮะ เมื่อตัวนี้ลงมาที่ rear guard เลือก อ่า Zodiac Time Beast ตัวอื่น ตัวอื่นนะฮะ เน้นว่าตัวอื่น แล้วก็ให้พลังบวก สามพัน ก็คือเลือกเพื่อนบวก สามพัน นั่นเอง คือไม่สามารถเลือกตัวเองได้นะฮะ มีสองใบ ต่อไปเป็น อ่า เป็น พี จี ธรรมดานั่นเอง ไม่ ไม่ใช่ Zodiac Time Beast แล้วก็ไม่มีเทคอะไรเลย มีแค่เทค พี จี ต่อมาเป็นเกรดศูนย์แล้วนะครับ ก็เป็นตัวเริ่มนั่นเอง เป็นโคโนดราน G ก็คือร่างแรกแบบชื่อ G นั่นเอง เทคมี Forerunner รู้ๆกันอยู่ แล้วก็ G แบกหนึ่ง เมื่อ unit ตัวอื่นลงมาที่ rear guard นอกเหนือจากการลงจากบนมือ คุณสามารถจ่าย cost ได้ ก็คือการจ่าย cost คือเอามันเข้า soul นะฮะ ถ้าทำ search deck หา Zodiac Time Beast หนึ่งใบ ที่เกรดเดียวกับ unit ที่ถูก call มาลง rear guard อ่า ที่ชื่อเดียวกับ เอ้ย ที่เกรดเดียวกับ unit ตัวนั้นน่ะ ตัวที่ลงมาจากวิธีอื่นที่บอกตอนแรก ให้เอาตัวที่เกรดเดียวกับตัวนั้น call ลง rear guard หลังจากนั้นสับ deck ไอเนี่ยโกงละ ก็คือ leave อะไรมาก็ได้ แล้วก็ search อีกตัวลงมาสนามเลย รู้สึก combo มันเริ่มโกงนะ มันลงจาก deck ได้เรื่อยๆเลยฮะ รีบไปรีบกลับ อ่ะ ต่อไปก็เป็นคีนะฮะ ซึ่ง trigger เป็น Zodiac Time Beast นะฮะ เป็นกระต่ายฮะ เป็นอ่านชื่อก่อน กระต่ายก็เป็นโคโนวาเล่และปิดฮะ ก็เป็นคีสี่ใบ อันนี้ก็เป็น เอ่อ โครโนโด โดสชีฟ โดส อ่า โคโนโดสชีฟ ก็คือเป็นแกะ รอ มีสองใบ แล้วก็ ไก่ เป็น stand trigger คีสี่ รอสอง stand สี่ heal สี่ แล้วก็อันนี้อีกสอง รออีกสอง ต่อไปก็เป็นปั๊มทองนะฮะ ก็อย่างที่เดาไว้ เป็นตัวนี้จริงๆด้วย ตัวเกรดสองที่บอกว่าคอร์ดวัตหนึ่งบวกห้าพันนั่นเอง กับวานิลาเกรดหนึ่ง ว้าว ตลกมาก ไม่ได้แต้มนะฮะ อันนี้คือแต้มพลังนั่นเอง อันนี้คือแผ่นการ์ด โอเค แต้มพลังหนึ่งหมื่นห้าพัน โอเค ก็ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะฮะ ก็ที่เห็นหยุดไปนี่ไม่ได้ปิด channel นะ ก็หยุดไปเพราะว่าไม่ค่อยว่างทำ แล้วก็เอาเวลาคือเล่น Vanguard น้อยลง คือตอนนี้ไปติดการ์ดอื่นอะไรอย่างนี้ แต่ก็ยังเล่นอยู่อะ Vanguard ก็ยังไม่ได้เลิก ก็ขอบคุณนะครับ ก็วันนี้ก็ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่คลิป confirm ก็คือช่วงคริสต์มาส มีคลิปแน่นอน แต่ว่าไม่ใช่คลิป Vanguard นะฮะ ก็แสดงความเสียใจด้วย แต่ แต่ก็เป็นคลิปของอ่าการ์ดเหมือนกัน ก็คือเป็นการ์ดครูเซนนั่นเอง บล็อกของมาครอสนะฮะ สั่งมาจากญี่ปุ่นเลย ก็ไว้เจอกันตอนนั้น หรือ Shadow Shadow เนี่ย อยากเล่นมากเลย แต่ว่าไม่รู้จะเล่นดีไหม เพราะว่าแพงไม่อยากเสียตังค์แล้ว อะไรอย่างงี้ ไม่มีตังค์ ก็ถ้า review คงได้ review อะแต่จะได้ใช้หรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องก็ขอบคุณครับที่รับฟังกันมาตลอด แล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย